มาแล้วมีบักหอยบอฮะอาทิตทำไมเท่จังเลยโอ้ยห้้ยย มันเลืกไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยอ้นโอ้ยอ้อ้มมอ้ยโอ้ยโทียโอยโอเยโอ้ยโอ้ยโี่ยอ้ยโอ้ยโอกยโอ้ยเอ้ยโอโอ้ยโอ้้ยทยอ้ยโอ้ย้อ้ออ้ยโยวที่โยอทยโย้ยโอยยออย ว่ายว่ายว่ไปหาพี่วินนี่สิว่ายน้ำสิว่ายน้ำเย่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 เยอะเยอะเยอหายเจ็บไ้มเหรอครับหายเจ็บขาแล้วเหรอครับอุ้ยไุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรเนี่ยยาย่ายาย่ามาเจ็บหนักอันนี้ยาย่าตุเล่ พาไปีตายวรโอ้ตตั้ใด้ยวี่กลิดเลยู้หด้วอาได้หอ่ด้วยลุงหยตัวที่หกแล้วใหญ่จังแต่มันมีเมันตายแล้วเหรอนหนไม่ตายมั้งเหนหรือยังพี่นี่เราว่าน้องแม่มินไการด้วยด้วย ว่าเว้หละแงมเก็บมันยังบ่ต้องมันเมื่อยจริงๆตอนเก็บมันเหนื่อยจริงบันก็เลยเอาอถึงแถึงแิวเอาไว้มีเขาวนีพไหนงเวไกเลย มันเ็เล่นของมันลอยเองอันเป็ดอันละเท่าไหร่อันที่มันเป็ดสีได้ลูกหนึ่งสูบเรือได้แล้วสูบเรือไหมเรือลน่ออามาลุงฟ้างให้เอามาเนี่ยมาน่มานี่อกไมัวันีอยู่เดยอะไนี่มันมีอยู่นี่ไปยามันแบบโง่ไงมันบเนี

ที่นี่ที่ไหนที่นี่คือที่ไหนคะเขือนเขือนอะไรไม่รู้เอ้าเขือนไม่รู้ผ่นนะอุบลเขื่อนอุบลลานเือนไรวทานีโอ้ยเขือนอุบลทานีเขื่อนเขือนเขือนอะไรเอาเขื่อนอะไรไม่ใช่ชิวันเขือนอะไร เคลื่อนอะไรเคลื่อนที่มันไม่เใื่อนเคลื่อนแค่เคลื่อนพระไล่ลาวไม่ใช่เคลื่อนพระเคลื่อนอุบลเคลื่อนอุบลรักหรอไม่ใช่นักท่องเที่ยวสองคนเข้ามาอะไรกันทัวร์จีนทัวร์